สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้คาบวิชาภาษาไทยนะคะ มาพบกับคุณครูซีน่านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญจากโอวาทนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมแล้วก็รับฟังคลิปกันได้เลยค่ะ
เริ่มจากหลักธรรมแรกนะคะ โอวาท3โอวาท3เนี่ยเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย 1. การไม่ทำความชั่วทั้งปวง ซึ่งถือเป็นโอวาทข้อแรกของพระพุทธเจ้า ที่สนับสนุนไม่ให้คนทำชั่ว แล้วก็ละเว้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย 2. การทำความดีให้ถึงพร้อม ก็คือเป็นโอวาทข้อที่2ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเน้นการปฏิบัติ เพื่อให้เราได้เป็นคนดีทำความดีด้วยการปฏิบัตินั่นเอง 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ถือเป็นโอวาทข้อที่3ของพระพุทธเจ้า นอกจากเราจะไม่ทำชั่ว ทำความดี เรายังต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อที่จะได้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขไปพร้อมๆกันนะคะ 2. เบญจศีล หรือศีลห้า เป็นธรรมลำดับแรกในการครองตน เพราะเป็นการป้องกันตนเองไม่ให้ทำความชั่ว มีอยู่ด้วยกัน5ข้อก็คือ 1. งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ รวมถึงไม่ทำร้ายทรมานสัตว์ 2. งดเว้นจากการลักทรัพย์ รวมถึงการเอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองด้วย 3. งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และการลวนลามเพศตรงข้าม 4. งดเว้นจากการพูดเท็จ หรือไม่พูดโกหก เพื่อให้คนอื่นมาหลงเชื่อตัวเราเอง 5. งดเว้นจากการดื่มสุราและการเสพสิ่งเสพติด ต่อมาเบญจธรรม เบญจธรรมก็คือข้อปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้ชีวิต เจอแต่ความสุข มีด้วยกัน5ประการก็คือ 1. มีความเมตตากรุณา คือความรักใคร่ปรารถนาดี อยากเห็นผู้อื่นเป็นสุข มีสัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพสุจริต และไม่ใช่อาชีพที่สนับสนุนให้คนทำผิดศีลห้า 3. มีความสำรวมในกาม ก็คือการพอใจในคู่ครองของตัวเอง 4. มีคำสัตย์ คือการมีวาจาที่เป็นความจริง พูดแต่เรื่องที่มีประโยชน์ 5. มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่เสมอ และไม่ทำตนให้ประมาท
เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญจากโอวาทนะคะ ครูมีหนึ่งงานให้ทำนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญจากเนื้อเรื่องที่นักเรียนได้อ่านหรือว่าได้ฟังเนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงสมุดหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้ถ่ายรูปส่งอัลบั้มเข้าไลน์กลุ่มนะคะ ครูจะเช็คคะแนนได้จากการที่นักเรียนเนี่ยเพิ่มรูปในอัลบั้มต่างๆนะคะ ถ้าใครไม่ได้เพิ่มมาในอัลบั้มเนี่ยแสดงว่าไม่ได้คะแนนนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าอัลบั้มวิชาภาษาไทยของคุณครูซีน่านะคะ คาบนี้ภาษาไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ